ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกิวซานิสึ วันนี้ผมก็จะมารีวิวบวกแจก addon Five Nights at Freddy's บวกนะครับนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ เคยเห็นไหมรูปร่างมันจะเหมือน เจ้า Five Nights at Freddy's 1นั่นแหละแค่ว่ามันจะ เหมือนว่าเก่าขึ้นนะครับนะไปดูกันเลย ไปตรงนี้นะคะนะ นี่ ตัวแรกเจ้า Freddy Fazbear บวก นะครับนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนะ ก็ผมก็มาพากย์เสียงที่หลังนะครับนะ นะครับนะ ซึ่งก็ ตีแล้วมันจะมีเสียงนะครับนะ แล้วก็มีเสียงเดินด้วย อ่ะ ต่อไปเจ้า Freddy Fazbear ที่เป็นหุ่นนะครับนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ขยับไม่ได้นะครับนะ เป็นหุ่น นะครับนะ อันนี้น่าจะท่าที่นั่งซ่อม ก็จะมีประมาณนี้สำหรับเจ้า Freddy Fazbear ที่เป็นหุ่น ต่อไปเจ้าบอนนี่เป็นที่เป็นหุ่น บอนนี่ที่เป็นหุ่น ปึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยท่าเปิดหน้า เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมตะกี้นี่ท่าเปิดหน้า ใช่ไหม นี่ไงท่าเปิดหน้า โอ้โหย น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ถ้าถอดลูกตาออก ผมว่าน่าจะเป็นเจ้า Withered Bonnie แน่เลยอะ ถ้าถอดลูกตาออกนะ น่าจะเป็น Withered Bonnie นะครับนะ โอ้ถ้าถอดลูกตาออกเป็น Withered Bonnie แน่ๆ ฉบับ Withered Bonnie ประมาณ ฉบับเป็นบวกอะ มา ต่อไปตัวละครต่อไปเจ้า ชิก้าบวกเป็นหุ่นนะครับนะ ซึ่งก็โห ตาชิก้าทำไมแปลกๆ แล้วก็ทำไมเจ้ามิสเตอร์คัพเค้ก มันมีเสื้อใส่ด้วยอ่ะ ก็จะมีท่าประมาณนี้นะครับนะ นี่ก็จะมีท่าประมาณนี้นั่นแหละนะครับนะ โอเค ตัวต่อไป เจ้า ชิก้าบวก นะครับนะ ชิก้าบวกก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็เป็นหุ่นปกตินะครับนะ ตีแล้วก็มีเสียงเหมือนเดิมนะครับนะ ต่อไปเจ้าบินบอนนี่บวก ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ ต่อไป Showtime Freddy Fazbear บวกนะครับนะ Freddy Fazbear บวก Showtime ก็จะเป็นท่า Showtime ก็คือท่าที่ไม่ได้แสดงความน่ากลัวก็คือท่า Showtime ก็แสดงว่าท่าที่จัดแสดงอยู่อะต่อไปเจ้า ชิก้าบวก Showtime นะครับนะ ชิก้าบวก Showtime ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปบอนนี่บวก Showtime นะครับนะ บอนนี่บวก Showtime นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะอ๋อเป็นแบบนี้นั่นเลยนะครับนะ อันนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับ บ๊ายบาย